ก่อนพูดถึงรายละเอียดของทรัพย์ชิ้นนี้ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องนายหัวทัวร์อสังหาและก็เพจ ทรัพย์เพื่อการลงทุน Property Investment by ไอ คิว ไอ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมมาดนายหัวทัวร์อสังหานะครับ วันนี้ผมมาแนะนำทรัพย์เพื่อการลงทุนทำเลดีๆ อีกทรัพย์หนึ่งนะครับ ด้วยบรรยากาศดีๆ อากาศเย็นสบายในพื้นที่เขตตลิ่งชันนะครับ พูดถึงเขตตลิ่งชันแล้วเป็นทำเลที่น่าสนใจมากๆนะฮะ พื้นที่นี้ที่มีถนนสายหลักสองสายที่ตัดกันคือถนนบรมราชชนนีและก็ถนนวงแหวนรอบนอกนะครับ แถมมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ลงในพื้นที่นี้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนศรีรัช รถไฟฟ้าสายสีแดง หรือ เชื่อมต่อไปยัง เขตบางแคที่มีรถไฟฟ้าสายสีเงินเปิดใช้บริการแล้วนะครับ แนวแวดล้อมในพื้นที่นี้มีห้างใหญ่ๆก็อยู่ในพื้นที่นี้ ฉะนั้นแล้วคนที่กำลังมองหาพื้นที่ที่อยู่อาศัยหรือเปิดกิจการ ต้องไม่มองข้ามเลยครับพื้นที่นี้ เรามาดูรายละเอียดของทรัพย์แปลงนี้กันครับ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ สองไร่สองงานกับ เจ็ดสิบหก ตารางวานะครับ ตำแหน่งของที่ดินอยู่บนถนนเส้น อัศวพิเชษฐ์สิบ ที่เป็นถนนเชื่อมของ ระหว่างถนนวงแหวนกาญจนากับบรม แล้วก็มาต่อที่ สวนผักซอย สี่สิบสาม นะครับ ฉะนั้นแล้วการเดินทาง สะดวกเลยนะฮะ ถนนนี้เป็นถนนคอนกรีตพร้อมท่อระบายน้ำมีแนวกว้างถึง สิบ เมตร หากนับจากวงแหวนกาญจนาเข้ามาที่ดินแปลงนี้ก็แค่ สองร้อย เมตรเท่านั้น ทั้งปรับทั้งถมแล้วทั้งแปลงนะครับ มีรั้วรอบขอบชิด แถม ยังมีอาคารที่คุณสามารถใช้ประโยชน์ อาจจะเป็นไซต์งานหรือออฟฟิศก็ได้ด้วยนะครับ ด้วยที่ดินแปลงนี้ อยู่ใกล้จุดตัดระหว่างถนนบรมราชชนนีกับ ถนนวงแหวนกาญจนานะครับ แล้วก็ยังอยู่ในเขตรอบในด้วย ฉะนั้นแล้วการเดินทางก็จะสะดวก อย่าง เส้นวงแหวนกาญจนานี้ หากเราจะมุ่งหน้าไปทาง บางแค เราก็สามารถ ออกจากซอย ไปแค่ แปดร้อย เมตร ทาง ซอยสวนผักนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายไปสู่บางแค ซึ่งตรงนั้นก็จะมีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินสถานีหลักสอง ร้อยคุณต่อไป เข้าเมืองได้สะดวกสบาย หรือจะต่อไปอีก ถึงพระรามสองก็ได้นะครับ กลับกัน เราก็สามารถออกทางสวนผักนี่แหละครับ ไปยูเทิร์น ตรงวงแหวนกาญจนา แล้วก็มุ่งหน้าไปทาง บางใหญ่สุพรรณบุรี หรือเข้ารัตนาธิเบศร์ ก็สะดวกอย่างยิ่ง หากจะไปทางปิ่นเกล้า ก็ออกเข้าเส้นบรม และก็มีทางลอยฟ้าอีกต่างหาก พ่วงด้วยมีทางด่วนรองรับที่คุณสามารถเข้าไปจตุจักรออกไปสีลมสาทรก็ดี และยังต้นปีหน้านะครับ รถไฟฟ้าสายสีแดง ก็เปิดใช้งานแล้วที่มาจาก สถานีบางซื่อถึงสถานีสวนผัก ซึ่งก็ห่างจากที่ดินแปลงนี้เพียงแค่ สี่ กิโลเมตร ฉะนั้นแล้วการเดินทาง บอกได้เลยว่า สะดวกมากๆ เมื่อได้เห็นตำแหน่งที่ตั้งและทำเลและการเดินทางแล้ว ทรัพย์ชิ้นนี้ศักยภาพ สูงอนาคตไกล ด้วยเป็นตำแหน่งที่อยู่ใกล้เมือง อย่างหนึ่งเลยนะครับ คุณสามารถที่จะ เปิดกิจการพร้อมกับ บ้านพักอาศัยได้เป็นอย่างดี หรือจะทำเป็นโฮมออฟฟิศ ร้านอาหาร เนอร์เซอรี่ หรือ เป็นบ้านพักของผู้สูงอายุที่ตอนนี้เทรนด์กำลังมาแรง บนเนื้อที่ สองไร่สองงานกับ เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวานี้ในราคาเพียงแค่ ห้าสิบห้า ล้าน บอกได้เลยว่า คุ้มค่าแน่นอนกับที่ที่มีอนาคตอย่างนี้ ติดต่อมาเลยครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด สอง ขอบคุณครับ